สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เรายังอยู่ที่ซ่อนรักชายาลับนะคะ ก็จะมาพูดถึงตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือตัวละครที่เป็นพี่ชายนะคะ พี่ห้าของฉุยสิงโจ ฉุยสิงโจนั้นเป็นลูกชายคนที่ 9 นะคะ ของท่านอดีตไหวหยางอ่องผู้เฒ่านั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เกิดกันคนละแม่ค่ะ แล้วในสมัยก่อนเหมือนหวานเคยได้ spoil เพื่อนๆไปแล้วนะคะ เล่า base อ้างอิงจากนวนิยายต้นฉบับก็คือว่าในสมัยก่อนนั้นนะคะ ทางด้านของท่านแม่ของฉุยสิงโจเองนะคะ รวมทั้งคนสนิทของทางตระกูลท่านแม่เนี่ยก็ทำการแบบโอ้โหเรียกได้ว่ากำจัดเหล่าบรรดาเมียน้อยนะคะ เพราะว่าท่านอดีตไหวหยางอ่องผู้เฒ่านี่ค่อนข้างเจ้าชู้เลยนะคะ มีเมียเยอะนั่นเอง แต่ว่าเมียที่เหลืออยู่ในตำหนักอยู่ในจวนเนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะ อยู่ประมาณ2คนเท่านั้นเองค่ะ ก็คือนอกนั้นก็ล้มหายตายจากไปบ้างนะคะ ตกน้ำตายบ้างอะไรบ้าง รวมทั้งลูกๆนะคะ ก็เหลือรอดมาแค่แบบคนเดียวเท่านั้นเหลือรอดของลูกที่ไม่ใช่ลูกของพระชายาของท่านอดีตไหวหยางอ๋องเนี่ยรอดลูกชายมาแค่คนเดียวก็คือฉุยสิงตีนี่เองนะคะ คนที่นั่งรถเข็นนะคะ แล้วทีนี้การนั่งรถเข็นนี้ก็เกิดจากอุบัติเหตุในตอนเด็กนะคะ ซึ่งในนิยายเขียนไว้กำกวมมากเลยนะคะ ก็ยังเกรงว่าจะเป็นฝีมือของฉุยสิงโจหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าฉุยสิงโจเองนะคะ ได้คำว่าเป็นอ่องที่โหดร้ายมาเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ เขาเป็นคนที่แบบอาจจะจัดการเรื่องต่างๆที่อยู่ในจวนด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าจุดนี้ในนิยายเขียนคลุมเครือเอาไว้นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มันก็มีความฝังใจกับ ฉุยสิงตีซึ่งเป็นพี่ห้าของพระเอกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อว่าที่เขาต้องพิการนะคะ แล้วก็นั่งอยู่บนรถเข็นเนี่ยเป็นเพราะฝีมือของนี่แหละแม่ลูกคู่นี้นะคะ ทีนี้ฉุยสิงตีเนี่ยก็คือในหัวข้อบอกเลยว่าเขาเป็นหัวหน้าหน่วยองครักษ์อินหลงของจักรพรรดิจื่อวี่นะคะจื่อวี่คนนี้ก็คือจื่อวี่ที่เป็นพระรองที่ป่วยมากๆนั่นแหละค่ะ ที่เป็นอดีตองค์รัชทายาทแล้วโดนจับกอกยาพิษตั้งแต่ตอนเด็กนะคะ แต่ว่ารอดชีวิตมาได้ ก็บอกแล้วนะคะ คนที่แบบป่วยๆ แต่ก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากๆเลยนะคะ และเขาก็ได้วางแผนมาตั้งนานนมแล้วนะคะ เอามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆฉุยสิงตีคนนี้ถึงได้เป็นหัวหน้าองครักษ์นะคะ ของหน่วยอินหลงของจักรพรรดิจื่อวี่แล้วก็ต่อมาก็เกือบนะคะ เกือบที่จะฆ่าพระเอกของพวกเราได้สำเร็จ แต่ก็ฝีมือห่างชั้นจากพระเอกของพวกเรานั่นเองนะคะ พระเอกของพวกเราตกอยู่ในสภาวะแบบอันตรายนิดนึงแล้วกันใช้คำว่าอันตรายนิดนึง เพราะว่า ในตอนแรกคือไว้ใจไงโอ้โหพี่ห้าจะมาทำอะไรเขาเนาะก็ไว้ใจคนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พี่ห้าไม่เคยจะแบบทำตัวเหมือนกับว่าจะมายุ่งเกี่ยวกับอำนาจอะไรเลยเขาพยายามจะแบบสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสิ่งที่เขาทำให้คนอื่นเห็นก็คือแบบทำการค้าทำโน่นนี่นั่นแต่เขาไม่ค่อยอยู่ที่จวนละก็แยกบ้านด้วยแล้วก็ตอนที่เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงกันนะคะครอบครัวของฉุยสิงตีเองก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าพวกเขาอยู่กันคนละที่กับบ้านของฉุยสิงโจนะคะก็อยู่คนละที่นั่นเองค่ะแล้วก็ข่าวที่ออกมาตลอดเวลาคือเขาต้องเดินทางไปทำงานตรงโน้นตรงนี้นะคะก็เลยแบบเป็นเหมือนกับม้ามืดมากไม่มีใครมองเขาว่าเขาจะเป็นตัวโกงได้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นตัวโกงแล้วก็มีความแค้นกับฉุยสิงโจพระเอกของพวกเราเป็นอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวเราทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะความเจ้าเล่ห์ของจื่อวี่ก็คือ อย่างน้อยนะคะหนึ่งก็คือเขาก็ทำสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็บีบบังคับให้หลิวเมียนถังนั้นออกจากนะคะภูเขาอย่างซานไปนะคะแต่ว่าความลับที่เขามีด้วยกันกับหลิวเมียนถังก็คือเงินจำนวน 300,000 ตำลึงนะคะที่ให้หลิวเมียนถังเอาไปซ่อนไว้โดยที่ห้ามบอกอินเหนียงเป็นอันขาดอันนี้คือความลับของทั้งคู่ที่มีด้วยกันเพราะฉะนั้นหลิวเมียนถังเองไม่เคยคิดเลยนะคะว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่แบบที่นางจะต้องออกจากภูเขาอย่างซานนั้นเป็นแผนของจื่อวี่ก็เพราะว่านางก็รู้สึกว่าจื่อวี่นั้นไว้ใจนางโคตรๆเลยนะคะถ้าไม่ไว้ใจจะบอกที่ซ่อนของเงิน 300,000 ตำลึงนี้ทำไมไม่มีใครรู้เลยทั้งภูเขาอย่างซานยกเว้นหลิวเมียนถังคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นหลิวเมียนถังก็เลยแบบก็ยังไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด <laughs> แต่ว่าเป็นคนที่แบบคือมันแบบรู้ไม่เท่าทันเพราะว่าความสัมพันธ์ไงเพราะว่าความไว้วางใจแล้วก็ความรักนั่นเองนะคะก็เลยตกไปอยู่ในกลายเป็นหมากของจื่อวี่พระรองอีกทีหนึ่งแต่ว่าพระรองนั้นรักนางจริงๆนะคือรักหลิวเหมียนถังจริงๆแต่ว่าขอเอาเป็นตัวทดสมการไว้ก่อนเพราะตอนนี้ขอไปเอาบัลลังก์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะย้อนแบบกลับมาเอาหลิวเหมียนถังไปอยู่ข้างกายอันนี้คือความคิดของพระรองแต่ว่าคนอื่นก็เป็นคนเหมือนกันเนาะจื่ออี้เนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รออยู่ไงอยู่ก็เลยต้องนั่นแหละไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะจื่อวี่ก็แบบลงมาเพื่อใช้อีกตัวหนึ่งคือตระกูลเสือค่ะเป็นตระกูลที่เป็นหมากเพื่อเอามาเป็นตัวช่วยอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อจะเอาให้ได้แบบอำนาจมาจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าสืออี้ควรนั้นก็เป็นแม่ทัพด้วยนะคะเอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะก็สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะที่อยู่เหนือแผนการของจือวี่ก็เกิดขึ้นเยอะก็คือแบบยายซุนอินเหนียงมันก็ซ้อนแผนเข้าไปอีกนะคะก็ร่วมมือกับทางสุยอ๋องเพื่อจะกำจัดหลิวเหมียนถังซึ่งเป็นศัตรูหัวใจอิจฉาโคตรๆไงยายซุนอินเหนียงนี่อิจฉาหลิวเหมียนถังนะคะทีนี้ค่ะมาถึงการที่ว่าจือวี่นั้นนะคะไปสร้างฉุย สิงตี้ขึ้นมาตอนไหนนะคะก็ณจุดนี้นะคะอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะของจื่อวี่มาตั้งนานแล้วนะคะอี้หลงนะคะอินหลงกาดนะคะอินหลงกาดเป็นองครักษ์ส่วนตัวถ้าเราเรียกเหมือนกับยังไงดีองครักษ์เงาอะไรประมาณนั้นนะคะที่ได้รับการฝึกฝนโดยเฉพาะนะคะเพื่อจะเอามาไว้รับใช้นะคะดูแลฮ่องเต้เพียงคนเดียวนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้ก็บอกแล้วว่าได้ถูกคัดเลือกมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเขานั้นเป็นม้ามืดที่แบบไม่มีใครมองเลยค่ะมองข้ามเขาไปหมดเพราะว่าเห็นว่าเขานั้นนั่งอยู่บนรถเข็นนะคะแต่จริงๆแล้วตัวนี้คือฉุยสิงตี้นั้นเป็นหมากรุกที่ลึกที่สุดที่ถูกฝังไว้อยู่แล้วนะคะถูกฝังเอาไว้เลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วไปทำงานหลายๆครั้งอย่างตอนที่บอกว่าออกไปทำการค้านั่นก็คือไปทำงานไปทำภารกิจให้กับทางด้านของจื่อวี่นั่นเองนะคะโดยผู้ที่เป็นคนที่แบบเลือกฉุยสิงตี้เป็นคนแรกก็คืออาจารย์นะคะพระอาจารย์ของจื่อวี่นั่นเองค่ะก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าตอนที่จื่อวี่นั้นโดนกอกยาพิษแล้วเนี่ยได้มีกลุ่มขุนนางเก่านะคะรวมทั้งแบบคือในกลุ่มขุนนางเก่านั้นก็มีเหมือนกับพระอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของจื่อวี่นั้นไปด้วยแล้วก็คนนั้นแหละเป็นคนที่แบบเลือกเอาไว้แล้วนะคะแล้วเพราะว่ามันก็มีอ๋องอยู่ไม่กี่คนที่มีสถานะของกองกำลังทหารอยู่เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่มองเห็นว่าตระกูลซุยนั้น มีศักยภาพนะคะในการที่จะมีอำนาจในอนาคตนะคะแต่ว่าไหวหยางอ๋องไม่มาทำงานให้อยู่แล้วค่ะดังนั้นแล้วก็เลยต้องเลือกอีกคนหนึ่งก็มีลูกชายของ อดีตนะคะท่านไหวหยางอ่องผู้เฒ่าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าฉุยสิงโจไม่ทำให้อยู่แล้วก็ต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเอาอีกคนหนึ่งคือฉุยสิงตีขึ้นมานะคะณจุดนี้ก็ทำให้เขาได้รับการรักษาที่ขานั่นแหละค่ะจนหายเลยนะคะก็บอกแล้วว่ามีทีมดีทีมเก่งก็ขนาดจื่ออี้โดนกอกยาพิษยังรักษาหายเอาชีวิตรอดมาได้เพราะฉะนั้นก็อีกแค่ขาเดินไม่ได้เพราะอุบัติเหตุในตอนเด็กๆนะคะของฉุยสิงตีก็เลยทำให้รักษาได้นั่นเองค่ะก็มานะคะจัดการกลุ่มอำนาจนะคะกับเนี่ยแหละกับกลุ่มขององครักษ์เงานะคะที่คอยแบบตามป้องกันนะคะทำงานให้กับจักรพรรดิเพียงแค่คนเดียวแล้วคนนั้นก็คือจื่อวี่นั่นเองนะคะแล้วมันก็ไปเข้ากับความต้องการนะคะของฉุยสิงตีพอดีเพราะเขาต้องการจะกำจัดไหวหยางอ๋องอ่ะเพื่อนๆอาจจะงงอีกนะคะว่าทำไมถึงจะมากำจัดไหวหยางอ๋องฉุยสิงโจล่ะก็เพราะตอนแรกจื่อวี่ต้องการเมียของไหวหยางอ๋องไงต้องการเอาหลิวเมียนถังมานะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องจัดการก่อนจะต้องจัดการพระเอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกรงกลัวนะคะกองกำลังทหารเจินโจด้วยที่กองทัพของพระเอกนะคะก็เลยกะว่าตอนแรกนี่ก็ฆ่าพระเอกก่อนดีไหมนะคะนี่ก็เป็นความ ความร้ายๆของจื่อวี่เช่นเดียวกันแต่ว่าพอต่อมานะคะต่อมาก็คือในฉากที่จื่ออี้นั้นแกล้งทำเป็นแบบแซงทำเป็นว่าป่วยหนักใกล้จะตายแล้วนะคะประมาณว่าโดนพิษกู่แน่ๆจะตายแล้วเขาก็เลยใช้โอกาสเนี้ยทดสอบความจงรักภักดีของฉุยสิงโจค่ะแล้วณจุดนี้ก็คือถ้าเกิดคำตอบที่ได้นะคะถ้าฉุยสิงโจนั้นแบบทรยศนะคะก็คือไม่ อยากได้บัลลังก์เองอะไรแบบนี้ก็จะกำจัดฉุยสิงโจไปนะคะซึ่งณจุดนี้ไม่ใช่แค่จื่ออี้จักรพรรดิจื่ออี้ต้องการจะทดสอบแค่ฉุยสิงโจนะคะทดสอบทุกคนค่ะแล้วคนที่เปิดหน้าออกมานะคะก็คืออย่างสืออี้ควรอะไรแบบนี้ก็เปิดหน้าออกมาเช่นเดียวกันว่าพร้อมจะเอาคนอื่นนะคะขึ้นมาเป็นไอ้นี่แทนเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดแทนยิ่งเด็กได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะฉากนี้ก็วินวินค่ะเพราะว่าฉุยสิงโจเองก็ไม่ได้ต้องการบัลลังก์นะคะก็เชิดใส่บัลลังก์ด้วยซ้ำไปก็ทำให้แบบเขาก็ยังมาช่วยจักรพรรดิจื่ออี้นะคะแล้วจักรพรรดิจื่ออี้ที่คิดว่าตายไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาณจุดนั้น <laughs> ณจุดนั้นนะคะก็เลยมีความมั่นใจว่าตัวเองนั้นจะเป็นจักรพรรดิที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างมั่นคงได้นะคะเพราะว่าฉุยสิงโจนั้นก็แบบโอเคกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของแต่ละตัวละครนะคะอย่างจื่อวี่เองก็อดทนมาหลายๆปีนะคะเขาใช้ชีวิตแบบว่าแบบเด่นไม่ได้อะแล้วก็ทำทุกอย่างลับๆหมดเลยนะคะส่วนทางด้านของฉุยสิงตีเองนะคะด้วยความที่หลังจากที่เขาไม่สามารถจะแบบจัดการนะคะฉุยสิงโจได้เขาก็ต้องรับกรรมไปนะคะก็มีจุดจบที่แบบอนาถเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาเกลียดชังฉุยสิงโจมากๆเลยเกลียดชังพระเอกเพราะว่าเชื่อว่าเป็นคนที่ทำให้เขาพิการในตอนที่เขาเป็นเด็กนั่นเองนะคะแต่ว่าเขานั้นได้รับการรักษาหายเรียบร้อยแล้วแต่ความแค้นอ่ะ มันยังฝังอยู่นะคะแต่การหายของเขาก็ไม่มีใครรู้นะคะเพื่อนๆพระเอกของเราก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะจนกระทั่งแบบต้องสู้กันนั่นเองนะคะนางเอกของพวกเราก็แน่มากเลยนะคะนางเอกของพวกเรานี่ช่วยแบบท่านแม่ของท่านไหวหยางอ๋องเยอะมากแล้วก็ช่วยพี่สาวด้วย <laughs> ช่วยหลายเรื่องเลยนะคะไม่รู้ว่าในละครนั้นจะมาหมดหรือเปล่าถ้ามาหมดในฉากไฮไลท์แบบนี้โอ้โหมันสนุกมากๆเลยนะคะก็ไม่ต้องไปมโนภาพจินตนาการกันตามที่เราอ่านในนิยายเนาะจะได้ถอดแบบออกมาดูกันในแบบละครบ้างอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นไอเดียนะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักที่มาที่ไปนะคะของตัวละครฉุยสิงตีบ้างนะคะแล้วก็ความร้ายของเขาแล้วก็เรื่องนี้แคสนักแสดงมาได้โอ้โหแต่แล้วสุดหล่อของแอดวานอีกหนึ่งคนนะคะชอบมากเลยนะคะคุณลีออนนะคะ <laughs> เน้นอีกทีนะคะก็กรีดตามมาฉ่ำๆนะคะไม่แพ้ท่านฉุยสิงโจไหวหยางอ๋องของพวกเราเช่นเดียวกันนะคะแหมเด่นมากแล้วก็ร่างกายสูงใหญ่นะคะขนาดนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะก็ยังรู้สึกว่าแค่นั่งเฉยๆไม่ใช่คนพิการอะไรประมาณนี้นะคะนั่งแบบประมาณว่าเป็นคนใหญ่คนโต <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ